สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้าๆนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวพามาเล่นของเด็ก ลงเมื่อวานนี้เลยจ้ะคุณพี่ค่ะ นะ เดี๋ยวว่าวันนี้นะ พามาดูแฟนซีเด็กนะคะ costume เด็กจ้ะคุณลูกค้าค่ะแปลงร่างเด็กจ้า ผีผีเด็กค่ะ คุณพี่ขานะถ้าเป็นวันฮาโลวีนไปยังคะ
ยังค่ะ
โอ้โห
พอดีเลย
คุณพี่ค่ะหลากหลายกิจกรรมเลยนะ หลากหลายกิจกรรมนะคุณพี่ค่ะ หลากหลายกิจกรรมนะแพรไปเอากล้องลงมาให้พี่นิดหนึ่งจ้ะแพรค่ะ เอากล้องมาส่องกระสอบให้พี่นิดหนึ่ง เดี๋ยวนะ วันฮาโลวีนยังไม่มา
ใช่
กิจกรรมวันฮาโลวีนยังไม่มาคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าห่างหายจากวงการไปนานอู้เหมือนดาราเลยเนาะกลับมาใหม่อีกรอบแล้ว แต่ว่าเราก็ยังจะเป็นป้ายดีป้ายดังนะคะ เหมือนเดิมจากคุณพี่ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดแฟนซีเด็กนะคะเป็น costume เด็กค่ะ แปลงร่างนี่แปลงร่างบ้างว่างว่างแปลงร่างว่างแปลงร่างโอ้แปลงร่างบ้างนะคะขนแบบนุ่มนิ่มบ้างนะ costume เล็กๆจ้ะคุณพี่ขาผีผี นี่มาหมดมาหมดมาหมด มาหมดเลย มาหมดเลย แล้วก็เป็นป้ายนี้จ้ะคุณพี่ค่ะป้ายดีป้ายดังเหมือนเดิมนะคะ เป็นแฟนซีเด็ก costume เด็กค่ะ เจ้าหญิงเด็กค่ะ ราคา 5,500 บาท น้ำหนักตัวนี้คุณพี่ขาจะอยู่ที่ 25 กิโลจำนวนชิ้นแอลขออนุญาตประมาณการนะจ๊ะ 100ถึง120 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 45 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบแฟชั่นแบบเด็กประมาณไหนนะคะ คุณพี่ขาแปลงลงแปลงร่างนะคะ เป็นแบบแฟชั่นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะจ๊ะ ได้แล้วเด้อวันฮาโลวีนนี่เด้อ หรือว่าจะใกล้เทศกาลปีใหม่เนาะได้เหมือนกันนะ คริสต์มาสด้วย ทั้งคริสต์มาสทั้งแบบ วันฮาโลวีน ผีผีคุณพี่จ๋าประปนกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะเอาขอเจ้าหญิงน่ารักน่ารักขึ้นไม้แขวนให้พี่ สักตัวสองตัวแพรพี่ขอไม้แขวนหน่อยจ้ะ แต่ตัวนี้ปนมาหมดนะ คุณพี่จ๋าอาจจะมีเป็นของคุณพ่อด้วยเนาะ อ่ะโอ้โหหลายผู้ อ๋ออ่ะ เอามาเอามาสักสามสี่ตัวกับพ่อหนูแค่หยิบโชว์ก่อนก็ได้ไม่ต้องเอาเยอะ แต่ตัวนี้นะ คุณพี่จ๋าเดี๋ยวไลฟ์นี้ขออนุญาตไปเรื่อยๆช่วงเช้าเรามี2รายการนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ให้แอลด้วยนะจ๊ะอ่ะตัวแรกนะคะเป็นงานฝีมือค่ะ เป็นกากเพชรนะคะ ด้านหน้าเรียบๆฟุ้งฟิ้งค่ะ คุณพี่ค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะกล้องตัวนี้เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะไม่ต้องขยับค่ะ ไม่ต้องขยับเดี๋ยวพี่ขยับเข้ามา โอ้โหมือหนึ่งใช่ไหมจ๊ะได้ไหม อ่ะโอเคได้ อันนี้เป็นอะไรจ๊ะแพร เป็นเซตเนาะเป็นเซตเป็นชุด อุ้ยน่ารักจังคุณพี่ขออนุญาตแกะดูนิดนึงนะเดี๋ยวเอากลับคืนให้ เป็นเซตแบบไหนอ่ะ อุ้ยทำไมน่ารักจังอ๋อเหมือนแปลงเหมือนคล้ายๆกับอะไรนะ ไม่ใช่เซรามูนดิเป็นที่แบบว่ามายากลนี่เป็นเหมือนชุดมายากลคุณพี่ขาเป็นเหมือนชุดมายากลน่ะเนี่ย สวยๆเลยขออนุญาตคืนนะเซตนี้นะคืนนะเขาอยู่ในถุงนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่นะแต่ว่าแอลได้แล้วนะตัวนี้ ด้านหลังค่ะคุณพี่ค่ะ นะคะมือนี้เตรียมตัวให้พร้อมนะเดี๋ยวจะไปกินตับ ที่บ้านเลยคุณพี่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีมาดูกันว่าเจ้าหญิงจะประมาณไหนนะคะแปลงร่างจะสวยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าหญิงอะไรจะเข้าชิงแข่งกันบ้างนะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะอันนี้ไปแล้วนะ มือหนึ่งไปแล้วนะคุณพี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสไตล์แบบนี้ด้วยจ้ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของอะไรเอ่ยเป็นสไตล์แบบนี้ด้วยจ้ะคุณพี่สวยๆค่ะ แล้วก็อาจจะมีเป็นแบบ costume สีแดงแบบนี้ค่ะคุณพี่ costume แบบนี้นะคะอันนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตรอนิดนึงนะคะเป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเอ่ยว่าอย่างก็ไม่กินอีกก็ลืมแล้ว ขนนุ่มนิ่มฟุ้งฟิงว่าจะพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยลืมแล้วอ่ะประมาณนี้คุณพี่ค่ะแปลงร่างแปลงร่างค่ะคุณพี่แปลงร่างนะตัวนี้เป็นของมาเวลค่ะ แปลงร่างตัวนี้แบรนด์เป็นของมาเวลค่ะคุณพี่ขออนุญาตดูไซส์นะ ไซส์อาจจะเป็นไซส์เด็กโตนิดนึงจากคุณพี่ตัวนี้ไซส์เด็กโตนะคะแปลงร่างนิดนึงนะคะแบบนี้ก็มีติดมาคุณพี่ขาอย่ารอช้าจ้ะเรามีราคาที่ซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะจ๊ะหรือว่าจะซื้อ10ถุงค่ะคุณพี่ขาลดทุกถุงนั่นเองนะคะอุ้ยทำไมสวยจังคะนางน่ารักเนอะน่ารักมากคุณพี่ดิสนีย์ค่ะตัวนี้เป็นท่อนล่างเป็นกระโปรงค่ะเป็นของดิสนีย์ค่ะคุณพี่ค่ะดิสนีย์ค่ะเป็นแนวกระโปรงแบบนี้ก็ได้นะคะแหวกๆมาเลยอุ้ยแบรนด์ด้วยนะตัวนี้แบรนด์นะดิสนีย์นะคุณพี่นะไปต่อที่แปลงร่าง มาเวลค่ะตัวนี้เป็นของมาเวลไซส์เล็กๆจิ๋วๆคุณพี่ค่ะแปลงร่างเหมือนเดิมนะเป็นของมาเวลค่ะนี่นักกล้ามมาเลยอ่ะ ถ้าเป็นกล้ามเราจะเป็นการ์ตูนประเภทไหนคะแพร
ผู้ชายแบบอเวนเจอร์
อเวนเจอร์นิดนึงคุณพี่ค่ะแบบนี้จ้ะแปลงร่างก็มาเป็นแนวคลุมค่ะคุณพี่ค่ะเป็นแนวคลุมแบบนี้ก็ได้นะคะแปลงร่างมาอีกแล้วนะคะอเวนเจอร์มาเวลค่ะตัวนี้อุ้ยเป็นของมาเวลแต่ว่าเท่าที่แปลงร่างนะคุณพี่นะจะเป็นของมาเวลทั้งหมดเลยนะใหม่ๆสะอาดค่ะเน้นย้ำเรื่องราคาค่ะคุณพี่จ๋าราคา 5,500 บาทน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะจ๊ะสำหรับรายการนี้ 100 ถึง 120 ตัวประมาณการนะคุณพี่นะอุ้ยน่ารักแท้ น่ารักมากขออนุญาตขึ้นไม้แขวนจ้ะคุณพี่ เจ้าหยงเจ้าหญิงนะไซส์เล็กๆ ปรับปนกันไปนะคะ ก็แล้วแต่กันละสอบนะคะ ว่าจะเป็นแบบเจ้าหญิงเยอะ costume เยอะ ผีๆเยอะนะ คุณพี่นะ ตัวนี้เราไม่ได้การันตีนะจ๊ะ แต่ว่าน่ารักมาก เล่นแบบมีปักเลื่อมด้านหน้าสีสวยจ้ะ อันนี้แบรนด์หรือเปล่า มาเวลไหมเอ่ย มาเวลบอ มาเวลบอนี่ ป้ายเขาน่าจะโดนตัดนะคะสำหรับตัวนี้ เนื้อผ้าซิลค่ะ รื่นๆค่ะ คุณพี่จ๋า แต่อันนี้ก็เป็นของมาเวลค่ะ คุณพี่อู้เป็นใยแมงมุมอุ้ยไซส์แบบพอดีพองามเลย ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินอู้อันนี้ค่ะ คุณพี่ค่ะ เป็นเหมือนเสื้อคลุมเนาะ อะไรนะ เลวิล เดวิลค่ะ คุณพี่ค่ะ เดวิลประสานกับเจ้าว่านะ เดวิลนะจ๊ะสีเขียวค่ะ costume น่ารักน่ารัก อันนี้เป็นเสือไหมจ๊ะ นี่ costume น่ารักน่ารัก ตัวนี้เป็นรูปเสือนะจ๊ะ นี่ให้คุณลูกค้าดูก่อนนิดนึง ไปต่อที่เป็นเหมือนอุ้ยดิสนีย์ค่ะ ตัวนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะ คุณพี่ค่ะ เป็นเหมือนกระอกนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของดิสนีย์ ต้นทุน 45 บาท ดิสนีย์เยอะมาก มาเวลเยอะมากคุณพี่ค่ะ ต่อยอดได้เลยนะคะ หรือจะซื้อเยอะค่ะคุณพี่ค่ะ ซื้อเยอะเราก็ลดเยอะนะคะ สามารถทักทายพูดคุยสอบถามเรื่องราคาได้นะจ๊ะอุ้ยอันนี้มันเป็นเหมือนมายากลค่ะกล้วย เป็นเหมือนมายากลนะเขาเป็น
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนแต่ว่าในนี้เขาเป็นเหมือนคล้ายๆกับให้เล่นมายากลนะสวยๆค่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนี่เนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย เป็นเหมือนหน้าที่มีจมูกอะหน้าที่มีจมูก <laughs> หน้าที่มีแบบเนี้ยเดี๋ยวให้คุณลูกค้าดู จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะคุณพี่คะเป็นเหมือนมายากลอะ costume ค่ะ คุณพี่คะ costume เล็กๆนะคะ แบบนี้ก็มานะคะ เจ้ายงเจ้าหญิงมาหมดจ้ะคุณพี่ ช่วงเช้าเรามี2รายการนะจ๊ะ อันนี้เป็นเหมือน ดับเพลิงไหมคะอู้เท่ๆนาซาไหมอะเกี่ยวกับจรวดก็ได้เนาะแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะ คนนึงบอกว่านักบิน คนนึงบอกว่าดับเพลิง เอาง่ายๆเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะ คนนึงจรวดไปเลย คนนึงอะไรนะนักบิน ดับเพลิงไปเลย คนหนึ่งก็เป็นกู้ภัยกู้ชีพได้หมดแล้วแต่สะดวกอะแบบนี้ก็ได้จากคุณพี่ค่ะ เจ้าหญิงน่ารักน่ารักค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานรวมนะ คุณพี่จ๋ารวมผู้หญิงรวมผู้ชายนะคะ ปะปนกันไปนะอุ้ยดิสนีย์อีกแล้ว ตัวนี้ทำไมน่ารักจัง เป็นแนวกรออกค่ะ คุณพี่ค่ะ เด็กไซส์เล็กๆนะคะ ตัวนี้เป็นของดิสนีย์ เจ้าหญิงมาอีกแล้วค่ะ เป็นของดิสนีย์ค่ะ คุณพี่ค่ะ ขออนุญาตแพ้พี่ขอไม้แขวนจ้ะ เอาขึ้นตาหักแค่นั้นน่ะ ขึ้นตาหักแท้ ขึ้นตาหักแท้คุณพี่จ๋า อันเอาไม้ไม่ให้พี่แขวนอันนี้นะแขวนตัวนี้หน่อย อุ้ยเจ้าหญิงเยอะมาก คุณพี่จ๋า เจ้าหญิงเยอะมาก เจ้าหญิงแบบรัวเลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอขึ้นไม้แขวนหน่อยนิดนึงนะจ๊ะ สำหรับกลุ่มแม่ๆท่านไหน ที่อ๋ออันนี้บ่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้ขึ้นไม้แขวนไม่ได้สำหรับกลุ่มแม่ๆท่านไหนที่อยากขายแฟนซีเด็กค่ะคุณพี่จ๋าแอลเชื่อได้เลยต้องรู้จักรหัสนี้จ้ะ BUC ค่ะคุณพี่จ๋า 009U นะคะอุ้ยอันนี้บักฟักทองค่ะคุณพี่ฟักทองน่ารักน่ารักค่ะเป็น costume น่ารักน่ารักจ้ะคุณพี่นะคะเป็นแนวแบบนี้ก็มีนะคะสาวน้อยแบบตะเกียงแก้วก็มานะอุ้ยน่ารักแท้ อุ้ยน่ารักค่ะเป็นเหมือนอะไรนะนางเงือกอะ นี่อันนี้น่าจะมีเป็นคู่นะเนี่ยกล้วยพี่ว่าน่าจะมีเป็นคู่ดิสนีย์ค่ะคุณพี่จ๋าเดี๋ยวหาคู่อีกทีหนึ่งนะจ๊ะดิสนีย์นะจ๊ะ น่ารักอะ มาเป็นคู่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวคุณลูกค้าไปดูอีกทีนึงแต่เป็นของดิสนีย์นะตัวนี้พี่จ๋านี่เป็นแนวแบบนี้ก็ได้ฟุ้งฟิงมากเรียบเป็นเหมือนตำรวจไหมอันเนี้ยเป็นแนวกักตำรวจอุ้ย costume อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ยแต่ว่าน่ากลัวนะขอโทษไว้ก่อนได้ไหมอุ้ยน่ากลัวนะจริงๆนะน่ากลัวแมงมุม costume น่ารักน่ารัก แบบน่ารักอะน่ารักจ้ะคุณพี่อู้ costume เป็นรูปวัวไหม วัวค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้ขออนุญาตเสร็จ costume ไว้ก่อนนะอู้ตัวใหญ่ๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ costume ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้คุณพี่ค่ะแฟนซีเด็กแล้วนะใกล้แล้วนะ กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนคุณพี่จ๋าอาจจะเป็นเล่านิทานก็ได้อาจจะไปซื้อไปบริจาคก็ได้ค่ะให้ลูกให้หลานใส่ได้เลยจ้ะ costume เด็ก เจ้าหญิงเด็กนะคะผีเด็กเอาง่ายๆแฟนซีเด็กนั่นเองนะคะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นงานฝีมือจ้ะด้านหน้าเป็นปักเรื่อมสวยๆลูกปัดน่ารักน่ารักค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยตัวนี้เป็นดรัมเมเยอร์ได้เลยนะ เป็นดรัมเมเยอร์มือหนึ่งได้เลยนะนี่นะสวยๆนะ ไปต่อที่แปลงร่างบ้างไม่แปลงร่างบ้างจากคุณพี่อันนี้พี่ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ไหม เราก็จะเป็นผีเลยเหรอเนี่ย ปกติถึงเราไม่ใส่เราก็ได้นะหน้าก็ได้นะ ได้นะใส่ได้ไหมเนี่ยลองนะคุณพี่จ๋า ลองนะให้เข้ากับสถานการณ์อ๋ออันนี้ผมไม่ได้เอาใหม่นะ เอาใหม่นะคุณพี่จ๋ากี่ท่านละจ้า สวัสดีคุณลูกค้า6ที่นั่งจ้ะคุณพี่จ๋า
หันดีๆค่ะ
<laughs> ได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ตาฝั่งหนึ่งเห็นไหมจ๊ะ
พี่เอาเห็นไหมคะเห็น
ตาเห็นไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ คุณพี่ขา
พี่เอาดูหู
หูตรงไหนจ๊ะ หูตรงไหนเอ่ย
วันนี้ค่ะ
ขอยืมโทรศัพท์ดูหน้าตัวเองหน่อยได้ไหมจ๊ะ มันตรงไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยนิดนึงจ้ะให้กับเข้าสถานการณ์แฟนซีเด็ก costume เด็กจ้ะคุณพี่ค่ะ เอาเด้อใครเอาเด้อคุณพี่ เอาหู อ่ะคุณพี่ นี่เอานะเอานะโอ้โหปกติไม่ใส่ก็น่ากลัวอยู่นะคุณพี่แต่วันนี้นะเดี๋ยวแอร์จะมาไลฟ์สดนะกับเป็นแบบ แฟนซีเด็กแปลงร่างเด็กค่ะคุณพี่ขออนุญาตดูแบรนด์ ขออนุญาตดูแบรนด์จ้ะ แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังเลยก็ว่าได้นะคุณพี่สวยๆใหม่ๆก็เลยอย่ารอช้าคุณพี่จ๋าสนใจนะแอลเชื่อได้เลยว่า กลุ่มแม่ๆท่านไหนบ้านแม่ๆท่านไหนที่เล่นเป็นแฟนซีเด็กต้องรู้จักรหัสนี้จากคุณพี่ขานะรหัส BUC-009U ค่ะคุณพี่สนใจอย่ารอช้านะคะ CF ได้เลยเด้อจ้า ป๊าด costume น่ารักน่ารักจากคุณพี่ อันนี้ของอะไรเนี่ย เป็นเหมือนนักมายากลอะไรอีกแล้วแบ็คแม่อะไรนะคะ
Girl
Black Girl ของผู้หญิงค่ะคุณพี่ค่ะ Black Girl นะคะน่ารักน่ารักนะคะอุ้ยตัวนี้แฟชั่น เป็นเหมือนเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งแต่ว่าเป็นเหมือนมัดย้อมอะแฟชั่นสีสวยค่ะคุณพี่ค่ะได้หมดเลยอะ สีสวยกันเลย คริสต์มาสนี้ วันฮาโลวีนนี้คุณพี่ขา อย่ารอช้าแอลว่า CF ได้เลยจ้ะ อุ้ยน่ารักมากตัวนี้เป็นเหมือน อะไรนะแพรช่วยหน่อย ช่วยหน่อยไปต่อจินนี่อ่ะจินนี่เหมือนสาวน้อยตะเกียงแก้วอ่ะคุณพี่ขาน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาอ่ะไปต่อที่แปลงร่างเราบ้างเซตผู้ชายเซตผู้หญิงค่ะคุณพี่ขาในหนึ่งกระสอบนะประปนกันไปนะจ๊ะอุ้ยน่ารักค่ะแบบนี้ก็ได้ ยายแมงมุมแบรนด์หรือเปล่ามาเวลไม่เอ่ย อันนี้เป็นของยายแมงมุมค่ะคุณพี่โอ้โหมาแล้วค่ะ มาหมดนะ ซูเปอร์แมนจากคุณพี่อันนี้เป็นไซส์แบบ อันนี้กัปตันอเมริกาใช่ไหมคะอันนี้กัปตันอเมริกาอันนี้ไซส์แบบคุณพ่อได้เลยคุณพ่อคุณแม่ได้เลยสามารถเล่นควบคู่กันกับคุณลูกได้แต่ว่าตัวนี้นายขออนุญาตแจ้งเรื่องไซส์ค่ะมีตั้งแต่ไซส์เล็กๆจิ๋วๆค่ะคุณพี่จ๋าจนถึงไซส์เด็กโตนะคะแต่ว่าตัวนี้นะเราไม่ได้การันตีว่าจะเล็กกี่ตัวใหญ่กี่ตัวแล้วเป็นประเภทผ้าแบบไหนในงานแบบไหนนะจ๊ะแต่เอาเชื่อได้เลยว่าคุ้มแน่นอนคุณพี่จ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะขายแรกๆนี่เอาไปเลยเอาไปเลยขายก่อนรวยก่อนคุณพี่จ๋านะกลุ่มแม่ๆอย่าพลาดนะจ๊ะป้าไปต่อค่ะอันนี้เป็นท่อนล่างค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าอันนี้น่ากลัวเขาเป็นอะไรนะ ไดโนเสาร์คุณพี่เป็นคุมนะเป็นคุมนะคะตัวนี้เป็นมีฮูดให้ด้วยแปลงร่างมาอีกแล้วจ้ะ แปลงร่างแปลงร่างจ้ะคุณพี่ อันนี้เป็นแนวคุมค่ะ แปลงร่างมาอีกแล้วตัวนี้เป็นใยแมงมุมค่ะคุณพี่ขาแต่ว่าเป็นของมาเวลนะจ๊ะตัวนี้นะแต่ว่านี่คุณพ่อใส่ได้เลยอะตัวใหญ่ๆคุณพี่ขาใส่ได้เลยอันนี้เป็นแนวคุมค่ะ แบ็คแมนน่ารักน่ารัก costume คุณพี่ costume เป็นของยูนิคอร์นค่ะคุณพี่จ๋าตัวนี้เป็นของยูนิคอร์นค่ะเป็นหมวกนะคะ costume ยูนิคอร์นจ้า อันนี้อะไรเอ่ย
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนตัวนี้เป็นของสไปเดอร์แมนค่ะไซส์เล็กๆจิ๋วๆค่ะคุณพี่ป๊าด ถูกใจไหมคะคุณพี่คะ ถ้าถูกใจนะคะอย่ารอช้าค่ะ CF ได้เลยจ้า คุณพี่ค่ะ CF ได้เลยจ้า หน้าม้าเปียก หน้าม้าเปียกได้เลย หน้าม้าเปียกได้เลย พี่ขอมินพี่ขอโทรศัพท์หน่อยค่ะมินพี่ขอดูหน้าม้าพี่หน่อย
หน้าม้าสวยมากค่ะเป๊ะเลย
หน้าม้าเปียกโหหน้าม้าเปียก หน้าม้าเปียกได้เลยอะ หน้าม้าเปียกได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอน้องๆเขาด้านหลังช้าครูนะจ๊ะคุณพี่ใส่ตัวไหนจ๊ะ หน้าม้าเปียกแล้วนะแพร แพรไปไม่ได้แล้วหน้าม้าตัวนี้เหนียวแล้วแพร มันสระไม่ได้ไม่เกี่ยวแพรมันสระไม่ได้ละ อ่ะไปต่อจากคุณพี่ค่ะ ดูไลฟ์นี้นะเรารีวิวให้เป็นเพียงประมาณการเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวคุณพี่ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ สวยหมดเลยอันนี้เหมือนตำรวจจ้ะคุณพี่จ๋า แต่เท่าที่เจอนะสำหรับเรื่องแบรนด์นะแอลก็จะเจอเป็นของมาเวลจะเยอะๆนิดนึงแล้วก็ของดิสนีย์นะจ๊ะ อ่ะสไตล์แบบนี้ก็ได้ อาจจะมีเป็นประเภทแบบนี้ติดมาบ้างค่ะคุณพี่อุ้ยอันนี้เป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงเป็นปีกด้านหลังเป็นเหมือนนางฟ้าจากคุณพี่ค่ะเป็นเหมือนนางฟ้าเป็นปีกด้านหลังนะจ๊ะ อ๋ออันนี้เป็นคู่กันเหรอคะนาง อ๋อไม่ได้คู่แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนใส่ตอนกลางคืนน่ะเป็นเหมือนกินงานเลี้ยงได้เลยอ่ะปิดหน้าแล้วมองไม่เห็นนะคุณพี่
สีแดง
อินสีแดงนะคะอินสีแดงก็มาจ้ะ <laughs> สวยเนาะถ้าพูดถึงเรื่องเด็กนะ จะฟุ้งฟิงจะเรียบๆจะสวยๆคุณพี่คะแต่รายการนี้เพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานถ้าคุณลูกค้าที่ไหนที่ตามบรรยากาศตอนลงแอลลงตู้นะจะเห็นเลยจ้ะแต่ว่าช่วงเช้าเรามี2รายการนะคุณพี่จ๋า อันไหนจ๊ะ อ๋อสีเขียว หางตัวนี้แล้วก็ตัวไหน
ก็เสื้อ
อ๋อใช่เหรอคะแพร ใช่เหรอ อ๋อดูการ์ตูนเข้ามาเป็นเซตแบบนี้จ้ะแพรว่ามาเป็นเซตนะคะเป็นของดิสนีย์มิกกี้เมาส์จ้ะคุณพี่ขามาเป็นเซตนะคะเดี๋ยวถ้าเรื่องเซตยังไงเดี๋ยวคุณพี่ไปหากันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะอุ้ย แบรนด์เยอะมากคุณพี่ น่ารักน่ารักจ้ะ อันนี้เป็นสไตล์คุมจ้ะ costume น่ารักน่ารักค่ะผึ้งน้อยค่ะคุณพี่ ผึ้งน้อยตัวหนึ่งคุณพี่น่ารักแล้วด้านหลังของเขา costume แบบนี้ทำราคาได้เลยนะคะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเจ้าหญิงแบบนี้ทำราคาได้ราคาถุงนี้ 5,500 บาทจ้ะน้ำหนักของเขาอยู่ 25 กิโลจำนวนชิ้นอยู่ประมาณการจะคุณพี่ 100 ถึง 120 ชิ้นแต่ว่าถ้าเป็น costume เยอะๆต้นทุนของคุณลูกค้าจะเพิ่มแต่ถ้าเป็นเหมือนแนวคุมด้านหลัง เยอะๆต้นทุนของลูกค้าจะลดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพี่จ๋าแล้วแต่ถุงด้วยนะแต่ว่าได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนนะจ๋า costume น่ารักน่ารักจ้า costume ค่ะเป็นแบบเป็นเสือค่ะคุณพี่ยีราฟเหรอยีราฟหรือเสือ เสือเสือไหมนี่เขามีแบบเป็นถุงมือด้วยคนหนึ่งเห็นยีราฟคนหนึ่งเห็นเสืออ้าวเสือกับเสือยีราฟกับยีราฟนะคุณพี่ค่ะ costume น่ารักน่ารักจ้าเป็นของStar Wars จ้ะตัวนี้เป็นของ Star Wars ค่ะคุณพี่ อู้ตัวนี้สวยอะ Star Wars สีสวยค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย แบ็กแมนไหมจ๊ะ แบ็กแมนบ้างสไปเดอร์แมนบ้างนะคะปะปนกันไปนะคะคุณพี่ค่ะอู้น่ารักค่ะ costume ลูกฟักทองจากคุณพี่ค่ะเล็กๆนะจ๊ะดิสนีย์แบบนี้เยอะนะแพรแต่ว่าต้องไปหาคู่ คุณพี่จ๋าเยอะนะต้องไปหาคู่ทีหนึ่งนะคะเป็นของดิสนีย์จ้ะคุณพี่ค่ะ นี่เป็นแนวคุมนะคะคอสอะไรนะ ฟักทอง เจ้าชายคุณพี่ค่ะ นะคะแปลงลงแปลงร่างมาหมดนะสไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมนอันนี้เป็นของมาเวลจ้ะคุณพี่มาเวลค่ะใหม่ๆกันเลยจ้ะ สายเดี่ยวน่ารักน่ารักค่ะ แบรนด์ก็เยอะนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าอันนี้นะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่จะซื้อไปขายก็ได้นะหรือจะซื้อไปให้ลูกให้หลานก็ได้ซื้อ4ถุงค่ะคุณพี่จ๋าได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับเราทันทีนะระบบสมาชิกของเรานะไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นซื้อสินค้าแล้วได้เป็นสมาชิกทันทีคุณพี่ขาสามารถสะสมยอดได้ภายใน1เดือนนะคะหรือว่า คุณลูกค้าท่านไหนที่จ่ายเงินค่าสมัครสมาชิกใดๆคุณพี่ค่ะอันนั้นไม่ใช่ระบบบริษัทบัคของเรานะอันนั้นคือมิจฉาชีพนะจ๊ะแล้วก็ระบบสมาชิกบริษัทบัคของเราไม่มีนโยบายรับซื้อเสื้อผ้าจากคุณลูกค้า จะเป็นซื้อเสื้อผ้า100ตัว200ตัว45กิโลไม่มีจ้ะอันนั้นคือ โจรและก็มิจฉาชีพเอาบริษัทบัคของเราไปแอบอ้างนะจ๊ะของเราขายอย่างเดียวไม่ได้รับซื้อนะจ๊ะอีกรอบได้ไหมอันนี้คืออะไรนะ
แมงมุม
แมงมุมขย้มหลังค่ะคุณพี่น่ากลัวเอาจริงๆน่ากลัวนะเขาเป็นแบบ costume เล็กๆก็ยังน่ากลัวอยู่คุณพี่ดูค่ะขาเขาอะคุณพี่เด็กไซส์แบบน่ารักน่ารักเนาะพอเดินได้อะ costume แบบนี้ทำราคาได้เลยจากต้นทุนต่อชิ้น45บาทขาย 200-300 ได้เลยจากคุณพี่ขา costume น่ารักน่ารักนะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้เป็นของ costume เสือนี่น่ารักเด็กไซส์เล็กๆจิ๋วๆเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าไซส์ประมาณไซส์6ค่ะคุณพี่จ๋าแล้วก็ตัวนี้เป็นแบรนด์ของคาร์เตอร์แอลขออนุญาตไปเซตเจ้าหญิงหน่อยนิดหนึ่งนะจ๊ะปาดงามอ่ะคุณพี่ เจ้าหญิงน่ารักน่ารักค่ะสีเขียวหวานเชียวคุณพี่ค่ะสีเขียวสีสวยนะจ๊ะ อ่ะสีเขียวแบบนี้ก็มาจ้ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลยนะจ๊ะค่าขนส่งก็จะอยู่ประมาณการ 80 ถึง 300 บาทนั่นเองจ้ะดิสนีย์จ้ะตัวนี้เป็นสีม่วงอู้หวานมากคุณพี่จ๋าแบบนี้นะขาย199ขาย250ได้เลยยิ่งเป็นแบรนด์ค่ะคุณพี่ขาต่อยอดทำราคาได้เลยไปต่อ โอ้โหลูกเล่นที่สวยเลิศเป็นกากเพชรด้านหลังค่ะแล้วก็มีเป็นปีกค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยตัวนี้สวยมากไซส์พอดีพองามค่ะออกงานได้เลย เลิศบอกเลยจ้ะคุณพี่สวยๆจ้ะ สีแดง ผสมดำบ้างเอาง่ายๆ two-tone สองสีออกเป็นแนวแม่มดจ้ะคุณพี่ค่ะร้ายนะเนี่ยแม่มดตัวนี้นะร้ายแต่ซ่อนความสวยค่ะคุณพี่หวานมาแล้วค่ะสายหวานจะหวานไปไหนเนี่ยชมพู ชมพูค่ะคุณพี่สายหวานๆก็มานะสีม่วงสีเขียวบ้างคุณพี่ค่ะอะไรนะ นางเงือกเงือกน้อยไม่น้อยนะเงือกพอดีพองามค่ะคุณพี่ค่ะสวยๆแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะได้ทุกทรงได้ทุกสไตล์ทั้ง costume ทั้งผีทั้งเจ้าหญิงทั้งแปลงร่างคุณพี่ขามาหมดนะอุค่ะปักเลื่อมด้านหน้าสวยๆจ้ะ ปักเลื่อมด้านหน้าสวยๆได้ทุกทรงจริงๆคุณพี่ขาอ่ะอันนี้แอลก็รีวิวให้เป็นเพียงประมาณการนะจ๊ะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านค่ะตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับไลฟ์นี้แอลขอบคุณค่ะ